1 2 3 4 5พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ จะได้เป็นประมุขประธานออกรับบิณฑบาตนะครับ บุญชาตการหลวงพ่อใหญ่วัดพิโสภารามนะครับ พระราชปริยัตยากรนะครับนี่ ลูกศิษย์ลูกหาทุกฝ่ายนะครับ ทั้งลูกศิษย์ลูกหารุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับ พร้อมจิตพร้อมใจมาร่วมกันนะครับ งาน ชาตการพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่วัดพิโสภารามนะครับ โอ้ขอโทษขออภัยนะครับนี่
พี่ลุงครับ
หลวงตาสมพรนะครับพระครูภาวนาธรรมวิสุทธ์นะครับนี่